สมาคม esports แห่งประเทศไทย เปิดคัดทีมชาติ ลุยชิงแชมป์ซาอุ สมาคม esports แห่งประเทศไทยนะครับกำลังเปิดคัดทีมชาติเพื่อลุยศึกชิงแชมป์โลก World Esports Championship 2024 ที่เมืองริยาดประเทศซาอุดีอาระเบีย เพื่อชิงเงินรางวัล 1 ล้านเหรียญหรือ 35 ล้านบาท World Esports Championship นะครับเป็นรายการการแข่งขัน esports ที่มีมาตรฐานระดับโลก องค์การ IESF หรือสมาพันธ์ esports นานาชาติเนี่ยจัดการแข่งขันเพื่อส่งเสริมการพัฒนาและเสริมสร้างชุมชน esports โดยมีการเข้าแข่งขันของทีมชาติจากหลากหลายประเทศทั่วโลก การแข่งขันนี้เนี่ยมักจะประกอบด้วยหลากหลายเกม โดยมักจะมีการแข่งขันในรูปแบบเดี่ยว และรูปแบบทีม การแข่งขันนี้เนี่ยมีความสำคัญทางวงการ esports โดยมักจะจัดการแข่งขันขึ้นทุกปี และนับเป็นหนึ่งในการแข่งขันที่คนรอคอยจากทั่วโลกในวงการ esports กันเลยทีเดียว และสำหรับเกมที่มีการเปิดคัดเลือกในปีนี้นะครับ มี 5 ประเภทด้วยกัน 1 ครับ CSGO 2 2 ครับ Dota 2 3 ครับ Mobile Legends Bang Bang ทีมชายและทีมหญิง แล้วก็สุดท้ายครับ eFootball ก่อนที่การแข่งขันนั้นจะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 19 พฤศจิกายนเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเกมเหล่านี้กันดีกว่าครับ เริ่มกันที่หนึ่งในเกมยิงที่ได้รับความนิยมมากที่สุด Counter Strike หรือว่า CS2 Counter Strike เนี่ยจัดเป็นเกมยิงแนว Tactical Multiplayer ที่อยู่ควบคู่กับวงการเกมมาอย่างยาวนาน วันนี้เนี่ยเราจะขอย้อนเวลากลับไปและทำความรู้จักกับ Counter Strike กลับไปดูกันว่ากว่าที่จะมาถึงตอนนี้เนี่ย Counter Strike ผ่านการเปลี่ยนแปลงอะไรกันมาบ้าง และมีการแข่งขันอะไรที่สำคัญเกี่ยวกับเกมนี้บ้างครับผม Counter Strike ครับถูกพัฒนาโดย Mink Guzman และ Jess Keefe ในปี 1999 โดยเป็นส่วนหนึ่งของเกม Half-Life ที่เป็นส่วนเสริมของ Valve Corporation ตัวเกมนี้เริ่มต้นที่เป็นโปรเจกต์ของมินซึ่งเป็นนักพัฒนาโปรแกรมในประเทศแคนาดา เริ่มแรกเนี่ยมีแต่ภารกิจช่วยตัวประกันครับ แล้วก็ภายหลังเนี่ยได้ใส่ภารกิจกู้ระเบิดเข้ามา หลังจากนั้นเนี่ย Valve Corporation ได้เริ่มซื้อลิขสิทธิ์ของ Counter Strike และพัฒนาเวอร์ชันต้นตำรับในปี 2000 และปล่อยตัว Counter Strike 1.0 ในปี 2000 เช่นกัน Counter Strike เนี่ยได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในวงการเกมอย่างรวดเร็วครับ โดยเฉพาะในวงการ eSport ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงและความนิยมให้กับเกมนี้ Counter Strike เนี่ยได้มีการพัฒนาต่อเนื่องโดย Valve Corporation ครับ และได้มีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงรูปแบบเกมต่างๆ รวมทั้งเปลี่ยนแปลงกราฟิก การปรับปรุงเกม และการเพิ่มสิ่งของใหม่ๆเข้ามาทำให้เกมนี้ยังเป็นที่นิยมจนไปถึงตอนนี้ครับ และการพัฒนาเนี่ยยังต่อเนื่องมาถึง Counter Strike Global Offensive และปัจจุบันครับ Counter Strike 2 แต่ละรายการแข่งขันของเกมนี้เนี่ยก็มีเงินรางวัลที่สูงมากเช่นกัน อย่างเช่นรายการ CSGO Major ครับในปี 2013 ถึง 2019 เนี่ยมีการจัด Major ทั้งหมด 15 ครั้ง โดยเงินรางวัลเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 1 ล้านเหรียญสหรัฐในทุกๆรอบครับ และเป็นจำนวนเงินที่สูงมากๆด้วย ต่อมาครับเป็นเกม Dota 2 Dota 2 เนี่ยเป็นเกมที่พัฒนาขึ้นจากเกม Warcraft 3 ที่มีชื่อว่า Defense of the Ancient การพัฒนา Dota 2 เนี่ยถูกพัฒนาโดย Valve Corporation เช่นกันครับ ซึ่งได้รับลิขสิทธิ์จาก iFrog ในการพัฒนาและจัดจำหน่าย Dota 2 เนี่ยเริ่มเปิดตัวในรูปแบบของ Early Access ในปี 2011 และเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปี 2013 การเปลี่ยนแปลงและการอัปเดต Dota 2 เนี่ยได้รับการอัปเดตและเพิ่มเติมเนื้อหาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการเพิ่มตัวละครใหม่ โหมดเกม และฟีเจอร์อื่นๆ เพื่อเพิ่มความสนุกและความสนุกสนานให้แก่ผู้เล่น community ของเกมนี้เนี่ยมีชุมชนที่ใหญ่ครับและรองรับการแข่งขัน Dota 2 อย่างแข็งแกร่ง โดยมีการแข่งขันที่ส่งต่อไปจนถึงระดับโลกอย่างเช่นรายการ The International ครับซึ่งมีเงินรางวัลสูงสุดในปี 2021 มีรางวัลรวมมากกว่า 40 ล้านเหรียญสหรัฐ และยังมีการแข่งขันอื่นๆนะครับที่มีเงินรางวัลสูงเช่นเดียวกัน รวมถึงการแข่งขันในลีกที่ดำเนินการแข่งขันเป็นประจำและเกิดขึ้นทุกปี ตั้งแต่ Dota 2 เปิดตัวมาเนี่ยเกมนี้ยังคงได้รับการอัปเดตและพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับโดย Valve Corporation และคาดหวังว่ายังคงเป็นเกมหนึ่งที่ได้รับความนิยม และมีความสำคัญในวงการ esports ครับ ต่อมาครับเป็นเกมที่น่าจับตามองอีกเช่นกัน เกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า Mobile Legends ครับ Mobile Legends Bang Bang เนี่ยถูกพัฒนาโดยบริษัท Moonton และเปิดตัวครั้งแรกในปี 2016 โดยเกมนี้ได้รับชื่อเรียกแรกว่า Mobile Legends ครับก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อมาเป็น Mobile Legends Bang Bang เป็นเกมที่เล่นได้ฟรีบนระบบปฏิบัติการ iOS และ Android ครับ Mobile Legends Bang Bang เนี่ยได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในหมู่ชุมชนผู้เล่นมือถือ โดยเฉพาะในเอเชียครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ในตลาดทวีปอื่นๆ Mobile Legends Bang Bang มีชุมชนผู้เล่นที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ทั่วโลก ซึ่งมีการสร้างความสัมพันธ์และการแข่งขันระหว่างทีมอย่างกว้างขวาง และมีการแข่งขันออนไลน์ที่สนับสนุนโดย Moonton และองค์กรอื่นๆเนี่ยโดยมีการแข่งขันทั้งในระดับชาติและระดับโลก เช่นการแข่งขัน Mobile Legends Bang Bang World Championship M1 M2 M3 เป็นต้น มูลค่าโดยรวมของการแข่งขันเนี่ยมีมากกว่า 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และการแข่งขัน IESF ในปี 2024 ที่เกิดขึ้นที่เมืองริยาดประเทศซาอุเนี่ยได้มีการแบ่งทีมการแข่งขันเป็นทั้งทีมชายและทีมหญิงครับผม สุดท้ายนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับเกม Efootball ครับ โดยทาง Efootball เนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือ Winning Eleven ซีรีส์ Winning Eleven เนี่ยเริ่มต้นในปี 1995 ครับ โดยที่ประเทศญี่ปุ่นถูกพัฒนาโดย Konami Computer Entertainment Tokyo Winning Eleven เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงปี 1990 ถึง 2010 ครับ และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาหลายปี และปรับปรุงในทุกๆด้าน เพื่อเพิ่มความสมจริงให้กับผู้เล่น ในปี 2001 ครับ ได้มีการเปลี่ยนชื่อ Winning Eleven เป็น Pro Evolution Soccer หรือว่า PES ในตลาดตะวันตกครับ และเป็นซีรีส์เกมฟุตบอลที่ได้รับความนิยมทั่วโลก และในภายหลังเนี่ยยังพัฒนาลงในแพลตฟอร์มมือถืออีกด้วย ในปี 2021 โคนามิประกาศว่าพวกเขาจะทำการเปลี่ยนชื่อซีรีส์เกมฟุตบอลของตัวเองเป็น Efootball และเปลี่ยนโครงสร้างการพัฒนาใหม่ ให้เป็นแบบ Free to Play และ Cross Platform กันได้ครับ เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นรวมกันได้ทั้งคอนโซลและมือถือ ส่วนเรื่องเงินรางวัลของการแข่งขัน Efootball เนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละการแข่งขันครับ บางการแข่งขันเนี่ยจะมีเงินรางวัลใหญ่โตสำหรับผู้ชนะ และขณะที่บางการแข่งขันเนี่ยจะเน้นไปที่รางวัลในรูปแบบของไอเทม กีฬา esports ในปัจจุบันครับมีการแข่งขันที่สูงและเติบโตอย่างมากทั่วโลกครับสำหรับผู้คนที่สนใจที่จะเข้าร่วมคัดเลือกเพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ TESF หรือสมาคม esports แห่งประเทศไทยได้เลยนะครับ ถ้าอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับวงการเกมที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับ TV5HD ออนไลน์ของเราด้วยนะครับผม